คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงทราบกันดีว่าคอนเซปต์ของช่อง Al Society นั่นก็คือการเล่าประวัติความเป็นมาของเครื่องดื่มแต่ละแบรนด์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน นอกจากจะเล่าประวัติความเป็นมาแล้ว แอดก็ยังหาเกร็ดความรู้ต่าง ๆ เอามาฝากคุณผู้ชมอยู่เสมอ ซึ่งแอดก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะ ว่าช่องของเราไม่ได้มีการสนับสนุนการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่อย่างใด แล้วถ้าถามว่าทำไมแอดถึงเอาเรื่องนี้มาพูดน่ะหรอคะ นั่นเป็นเพราะว่า อี พี นี้แอดจะพาทุกคนไปรู้จักกับโรคที่เรียกว่า alcoholism ค่ะ เพราะการดื่มแอลกอฮอล์นอกจากจะสนุกเพลิดเพลินแล้ว ในทางตรงกันข้าม มันก็ยังให้โทษกับร่างกาย รวมไปถึงคนรอบข้างเราด้วยค่ะ ฉะนั้นเราควรดื่มแต่พอดี เรากินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเรานะคะ
กินเหล้า อย่าให้เหล้ากินเฮา
มาค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าโรค alcoholism นี้มันจะเป็นอย่างไร แล้วใครคือผู้ที่สุ่มเสี่ยงบ้าง คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด อันดับแรกเราคงจะต้องพูดเรื่องแอลกอฮอล์ที่มันเป็นอันตรายถึงชีวิตกันก่อนเลย เนื่องจากจำนวนผู้เสียชีวิตจากการใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิดมีสูงมาก นี่จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเข้าใจว่าแอลกอฮอล์มันสามารถฆ่าคนได้จริงๆนะคะ สาเหตุหลักของการเสียชีวิตจากแอลกอฮอล์ได้แก่พิษจากแอลกอฮอล์ มะเร็ง อุบัติเหตุทางรถยนต์ หัวใจล้มเหลว ตับถูกทำลาย และความรุนแรงค่ะ พิษจากแอลกอฮอล์เกิดขึ้นเมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์มาก จนปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเพิ่มจนอยู่ในระดับที่เป็นพิษ ฉะนั้นพิษจากแอลกอฮอล์เป็นความเสี่ยงสำคัญในการดื่มหนัก หรือดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากในช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะ ในกรณีที่ร้ายแรงของการเป็นพิษจากแอลกอฮอล์ คือคนคนนั้นอาจเข้าสู่อาการโคม่า หยุดหายใจ ชัก หรือหัวใจวายได้เลยล่ะค่ะ คนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตจากพิษแอลกอฮอล์มีอายุระหว่าง สามสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปีค่ะ นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังเป็นสารก่อมะเร็งด้วย ผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งในช่องปาก คอ หลอดอาหาร ตับ และกระเพาะอาหาร รวมไปถึงความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมด้วยนะคะ ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทั่วโลก เป็นผลมาจากการดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะ องค์การอนามัยโลกประมาณการว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฆ่าชีวิตผู้คนไป สาม ล้านคนทั่วโลกทุกปี กล่าวอีกนัยหนึ่ง แอลกอฮอล์เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของมนุษย์ถึง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยล่ะค่ะ ประมาณ หนึ่งในยี่สิบ ของการเสียชีวิตทั่วโลก เป็นผลมาจากโรคที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์ การบาดเจ็บ อุบัติเหตุ การฆาตกรรม หรือการฆ่าตัวตายด้วยค่ะ ทุกคนทราบไหมคะ ว่าการดื่มหนักนอกจากจะทำให้เราเกิดอาการแฮงก์แล้ว มันยังเป็นอันตรายต่อหัวใจด้วยนะคะ เนื่องจากแอลกอฮอล์สามารถเพิ่มความดันโลหิต และทำให้หัวใจวาย เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ หรือโรคหลอดเลือดสมองได้ค่ะ หัวใจไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคิวของตับแล้วล่ะค่ะ ตับเผาผลาญแอลกอฮอล์เป็นอะซิตาลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารเคมีที่เป็นพิษทำให้ตับอักเสบ อีกทั้งยังรบกวนความสามารถในการเผาผลาญไขมันอีกด้วย ส่งผลให้ไขมันสะสมในตับ ในระยะยาวอาจทำให้เกิดโรคตับแข็ง หรือตับอักเสบได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ ผู้ชายมีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตจากแอลกอฮอล์มากกว่าผู้หญิง เพราะผู้ชายมีแนวโน้มที่จะดื่มหนัก เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง และเสียชีวิตด้วยโรค และความรุนแรงจากแอลกอฮอล์ และกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เสียชีวิตจากแอลกอฮอล์ในแต่ละปีเป็นผู้ชาย และโรค alcoholism ที่แอดบอกไว้ในตอนต้น มันก็คือโรคพิษสุราเรื้อรังนั่นแหละค่ะ หรือจะให้พูดกันง่ายๆ โรคนี้จะเกิดขึ้นกับกลุ่มคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากติดต่อกัน เป็นระยะเวลานาน จนไม่สามารถเลิกดื่มได้ ทำให้ส่งผลเสียต่อสภาพร่างกาย หรือการทำงาน ครอบครัว และสังคมรอบข้างนั่นเองค่ะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วนี่เราเข้าข่ายการเป็นโรค alcoholism หรือยังนะ มาค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดู สัญญาณทั่วไปของโรคพิษสุราเรื้อรัง ได้แก่ หนึ่ง ไม่สามารถควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ สอง มีความอยากดื่มแอลกอฮอล์มาก เมื่อคุณไม่ได้ดื่ม สาม รู้สึกว่าจำเป็นต้องดื่มมากขึ้นเรื่อยๆ สี่ เสียเงินเป็นจำนวนมากไปกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้า มีพฤติกรรมแตกต่างออกไปหลังจากการดื่ม ถ้าศัพท์วัยรุ่นเนี่ยเรียกว่าลางสองค่ะ หากคุณเริ่มรู้สึกราวกับว่าการดื่มแอลกอฮอล์กำลังส่งผลเสียต่อชีวิต สิ่งสำคัญคือต้องหาทางเลือกในการรักษาที่จะช่วยให้คุณเลิกติดแอลกอฮอล์ให้ได้นะคะ แต่แอดขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าการหยุดดื่มแอลกอฮอล์ทันที หรือที่เราเรียกว่าการหักดิบสำหรับผู้ที่เป็นโรคติดแอลกอฮอล์มันไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยนะคะ เพราะคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มาเป็นระยะเวลานานแล้วมาหยุดดื่มในทันที ร่างกายจะมีความอยากแล้วก็โหยหาแอลกอฮอล์เป็นอย่างมาก หรือที่เราเรียกว่าภาวะขาดแอลกอฮอล์ ผลที่ตามมาคืออาจทำให้เกิดอาการมือสั่น พูดไม่รู้เรื่อง สับสน และชักเกร็งได้ค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยจึงไม่ควรหยุดดื่มทันที การจะเลิกดื่มแอลกอฮอล์ได้นั้น ควรได้รับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี และมีการให้ยาต่างๆ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะขาดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้สิ่งที่ Al Society ย้ำเตือนกันมาตลอด ดื่มไม่ขับ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น ดื่มแต่พอดี รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้แอดและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ